สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับช่อง Mini Gaming by หมิวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำจุดเกิดของทีมนะคะ แล้วก็สอนทำทีมด้วยนะคะ แบบทีมสีนู้นสีนั้นสีนี้นะคะ เป็นในเกมนะ โอเค แล้วถ้าใครอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะต้องมีเอ้ยเราก็จะต้องกดไปที่นักพัฒนาด้านล่างสุดเลยนะคะ เจ้าของแมปสามารถกดได้แค่คนเดียวนะคะ แล้วเราก็กดจุดเกิดใหม่สถสถานะ สาธารณะนะคะ แล้วก็มีจุดเตรียมตัวด้วยนะคะ จุดเตรียมตัวนี่ก็ก่อนเริ่มเกมนะคะท่านผู้ชม นี่ ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ มันจะไม่เป็นสีแดง สีส้ม สีเหลืองอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนสีนี่เราก็จะต้องไปที่เครื่องมือ แล้วก็กดหมวดวงจรไฟฟ้านะคะ กดตรงประแจนะคะ โอเคนะคะ เราก็พอวาง จริงๆมันจะมีหกสีใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ประแจกดไปที่สีของ ของจุดเกิดนะคะ นี่ก็จะมีสีฟ้า สีเขียว แล้วก็มีสีแดงด้วย แล้วก็สีเหลือง สีส้มนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายเลยก็คือสีม่วงนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้ามันเกิดแบบนี้แล้วมันก็จะไม่เป็นทีมนะคะ ให้ทุกคนกดตรงข้างๆรูปบ้านนะคะ ก็กด แล้วก็กดกดของแมปนะคะ กดแมปมาค่ะ แล้วก็กดการตั้งทีมนะคะ แล้วก็เขียนไปชื่อทีมอะไร แล้วก็เอาเป็นกี่คนดีในทีมนี้นะคะ ก็เลือกเลือกไป แล้วเราก็จะต้องกดตรง กดติ๊กถูกตรงทีมสีแดง ทีมสีน้ำเงิน สีเขียว แต่ละสีที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็กำหนดคนในสมาคนในทีของทีมของเรานะคะ กำหนดสมาชิกในทีมนะคะ แล้วถ้าเราแบบอยากเลือกทีมเองเราก็กดเลือกทีมนะคะ แต่ถ้าเกิดมาแล้วเป็นแบบสีสีแบบนี้เลย ก็คืออันแรกนะคะ การมอบหมายสั่งซื้อสินค้านะคะ พอพอเรามีทีมทุกทีมแล้วเราก็ ไปกดเปลี่ยนแมปการเล่น ดูจากข้างบนเนี่ยจะเป็นสีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีส้ม สีม่วงแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำเป็นทีมได้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นทีมได้แล้ว ทำทีมง่ายๆเองนะคะ แบบนี้ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม แล้วถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็เม้นมากันได้เลยนะ เร็วๆนี้จะมีคลิปมาใหม่ก็คือคลิปการผจญภัยในแมปของเพื่อน และคลิป ซีรีส์โรงเรียนหมาเห่านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ